ตำนานแห่งเมาวี นานมาแล้วในเกาะโอเทโรอาในนิวซีแลนด์ยุคใหม่ มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อทารันกา เธออยู่ในช่วงที่ประเทศมีแต่ชาวเมารี วันหนึ่งทารันกามีลูก ลูกใหม่ของเธอจะเป็นเกียรติให้กับเผ่าเรา ขอบคุณนะกามาตัว จะตั้งชื่อเขาว่าอะไรเหรอคะป้าทารันกา โอ้ชื่อเหรอจ๊ะ ป้าจะตั้งชื่อเขาว่ามาวี ค่ำวันนั้นมีพายุฝนหนัก และทุกคนก็เข้าบ้านกันหมด แต่อย่างนั้นทารันกากับลูกของเธอก็เสียบ้านไปเพราะลมพัดแรง ใครก็ได้ช่วยด้วย ทารันกาหมดสติไป หลังจากที่ได้ยินเสียงเธอ คนในหมู่บ้านรีบไปช่วยเธอ พาเธอกับมาวีไปในที่ที่ปลอดภัย เร็วเข้าไปเอาผ้าอุ่นๆมา แม่หมอเอาผ้าห่มมาห่มเธอแล้วเช็ดฝนให้กับเธอ ฉันอยู่ไหน มาวีล่ะ คุณคะคุณปลอดภัยแล้ว แต่ว่าลูกคุณไม่ มันไม่จริง ฉันไม่มีความรับผิดชอบจริงๆ ฉันแย่มาก เธอไม่ผิดหรอกทารันกา เมื่อพายุสงบลง ทารันกาเอามาวีไปห่อเขาไว้ในผ้าซาติน แม่ขอโทษนะลูก แม่อยากจะให้ลูกกลับมามีชีวิต แต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่ว่าจำเอาไว้ว่าลูกจะพิเศษสำหรับแม่เสมอ ทารันกาล่องมาวีไปกับคลื่น คลื่นก็พามาวีไป หลายปีผ่านไป ไม่มีใครรู้ว่ามาวียังไม่ตาย ทะเลเลี้ยงดูเขาและพาเขาไปทิ้งที่อีกเกาะ
ได้เวลาตกปลาก่อนพระอาทิตย์ตก เราจะต้องเร่งมือเข้านะ เพราะเวลาค่ำคืนมันยาวกว่ากลางวัน
หวังว่าวันหนึ่ง พระอาทิตย์จะตกช้าลงนะ เราจะได้ไม่ต้องรีบมากไง
เรามีเวลาฝันอีกเยอะนะตอนกลางคืน เราต้องรีบลงมือ
เมื่อทุกคนทำงาน เรนกีก็ได้ยินเสียงเด็กร้อง เขาตามไปเลยเจอมาวีอยู่ในผ้าห่ม
โอ้ทำไมคนเราถึงกล้าทิ้งเด็กทารกไว้กลางทะเลนะ
แรนกีพาเขากลับบ้านตั้งแต่ตอนนี้เขาดูแลมาวีและให้การศึกษาจนเขาโตขึ้นเป็นวัยรุ่นที่เก่งกาจ มาวีเป็นคนที่เจ้าเล่ห์ฉลาดไหวพริบดีและสร้างสรรค์
ฉันยังจับปลาไม่ได้เลย
เอาล่ะฉันจับได้ประมาณ50ตัวหรืออะไรประมาณนั้นแค่นั้นเราพอกินแน่
นายทำได้ยังไง
เมื่อมาวีโตขึ้นแรนกีก็แก่ขึ้นเหมือนกัน
<laughs> ลูกพ่อตอนนี้แกโตขึ้นแล้วแกต้องออกเดินทางตามหาพ่อแม่พ่อสังหรณ์ว่าที่พวกเขาทิ้งแกมามันไม่ใช่เพราะความตั้งใจได้เลยครับครัวมาตัว แวะมาเยี่ยมพ่อบ้างนะโอเค แน่นอนครับ
มาวีออกเดินทางหาครอบครัว
ฉันพร้อมจะสู้กับทุกอย่าง โอ้คลื่นแห่งทะเลแสนสวย พาฉันไปที่ที่ฉันจากมาไปหาสิ่งที่ฉันต้องเจอ
มาวีถูกคลื่นพาไปข้างหน้า
ไปกันเลย
หลังจากที่ล่องอยู่นานมาวีก็ไปอยู่ที่ชายฝั่งที่คลื่นพามา เขามองไปรอบๆ ตอนนั้นชาวบ้านกำลังยุ่งกับการทำงานอยู่ อ้าวไงพ่อหนุ่ม กำลังตามหาอะไรอยู่ล่ะ
มาตามหาแม่ของผมครับ
แม่เธอมีชื่อไหมล่ะจ๊ะ
คือผม
ตอนนั้นคลื่นก็ซัดมา และเมื่อคลื่นกลับไป ชื่อก็ปรากฏ
ทารัน กา
หอ หญิงคนนั้นตกใจ เธอรีบไปตามทารันกามา มีอะไรเหรอ นี่มากับฉันเลย ทารันกาถูกพาตัวไปหามาวี แล้วได้แต่ยืนอึ้ง มาวี
ท่านแม่ แม่ทิ้งผมไว้ที่ชายฝั่ง ผมได้รับการดูแลอย่างดี แต่แล้วผมก็กลับมาหาครอบครัว
ทารันกาไม่ฟัง เธอรีบกอดลูกของเธออย่างแน่นแล้วจูบเขา มาวีของแม่ พระเจ้าฟังแม่แล้ว เป็นยังไงบ้างลูก กลับมานะ แม่จะเลี้ยงอาหารลูกเป็นอย่างดี ทารันกาพามาวีกลับบ้าน เธอจัดอาหารให้เขาแล้วกอดเขาไม่หยุดเลย มันทำให้น้องชาย4คนอิจฉามาก
ฉันไม่เคยเห็นแม่รักเราขนาดนี้มาก่อนเลย
แม่ไม่เคยจูบฉันขนาดนั้นเลยเฮ้ยน่าเบื่อ
เฮ้ยน่าเบื่อ
โอ้ มาวี นี่พี่น้องของลูก พวกเขาใจดีและกล้าหาญเหมือนกับลูกเลย
สวัสดี
ฮะ
ไง
ไง
มาวีเริ่มอยู่กับครอบครัวเขา น้องชายของเขาไม่ชอบกลายเป็นเกลียด โอเคเด็กๆ แม่จะไปทำงานนะจ๊ะ เอาไว้เจอกัน แล้วก็อย่าทะเลาะกันนะ พี่น้องเตรียมการตกปลากัน แต่มาวีสงสัยว่าแม่หายไปไหน
เฮ้ย นายรู้ไหมว่าแม่หายไปไหน ฉันไม่รู้ แม่ไปหาอาหารอร่อยๆมา แค่นั้นก็พอแล้ว ฉันไม่เคยเห็นพ่อเลย เราแทบไม่เคยเจอเหมือนกัน เขาทำงานที่อื่น ฉันจะไปหาคำตอบเอง
มาวีตามแม่เข้าไป สุดท้ายเขาก็ไปเจอเธอ ยืนข้างๆหินก้อนใหญ่ ตอนนั้นเธอทำอะไรบางอย่าง แล้วหินก็แยกเป็นสองส่วน มันเปิดทางให้เธอ
ว้าว
ทารันกาเข้าไป มาวีตามไป แล้วเข้าไปเจอกับโลกใหม่ มาวีค่อยๆย่องเข้าไปอยู่หลังต้นไม้วิเศษ ตอนที่ทารันกาเจอกับชายคนหนึ่ง ที่รัก ฉันเจอมาวีลูกชายเรา เขากลับมาหาเราแล้ว
อะไรนะได้ยังไงกันเขามาจากไหน
ใช่ เขากลับมา3 อาทิตย์แล้ว เขากลายเป็นชายหนุ่มที่หล่อเหลาเลยล่ะ
พาเขามาที่นี่ด้วยนะ
ไม่ต้องหรอก เขาตามฉันมา เขาอยู่หลังต้นไม้น่ะ มาวีออกมาได้แล้วจ้ะ แม่รู้นะ
อืม เออ โอเค
มาวีโอ้ลูกชายของพ่อถ้าลูกรอดลูกต้องมีพลังวิเศษแน่ๆเลย
ผมเหรอ เออ ผมรู้ว่าผมเท่นะแต่ว่า
ไม่ลูกพ่อ เจ้าต้องรู้นะว่าพ่อเป็นเทพพิทักษ์แห่งนรก พ่อรู้ว่าลูกชายของพ่อไม่มีพลังวิเศษแต่พ่อเข้าใจผิด
มาเคตูทาร่าช่วยมาวีให้รู้ความจริงโดยการใช้เวทมนต์
ว้าว ผมรู้สึกแข็งแรงขึ้น
เรียบร้อยแล้วล่ะ
ไม่แน่นอนสำหรับหลานที่รอดชีวิตมาได้อย่างมีเกียรติฉันจะให้เบ็ดตกปลามรดก ฉันอยากจะให้มันกับทายาทที่เหมาะที่สุดมาตลอด
คุณคือยายผมเหรอ
ใช่มาวีเอานี่ไป แล้วมาหาเราสองคนบ่อยๆไม่งั้นโดนเล่นงานแน่นอน
ได้เลยครับคุณยาย
มาวีกับครอบครัวกอดกันอย่างอบอุ่น มาวีกับทารันกากลับบ้าน ระหว่างทางพวกเขาเห็นชาวบ้านเศร้ามาก
มีอะไรเหรอ
วันนี้พระอาทิตย์ตกเร็วเกินไปมากเราจับปลาไม่ได้เลย
พวกเราจะต้องลาแบบท้องหิวแน่เลยคืนนี้ ทุกคนจะต้องไม่เจอกับเรื่องอะไรแบบนี้อีก ฉันจะไปคุยกับพระอาทิตย์ตอนเขากลับมาพรุ่งนี้และฉันก็มีแผนด้วย
มาวีบอกแผนของเขาให้น้องๆฟัง
จับพระอาทิตย์เหรอนายบ้าหรือไงเนี่ย
เชื่อฉันสิ ฉันรู้ว่าเราทำได้แน่ ฉันรู้ว่านายอยากสร้างชื่อในหมู่บ้านนี้
มันไม่ช่วยอะไรหรอกนะ
โอ้ไม่เอานะมันไม่ใช่แค่ฉันคนเดียว ฉันต้องการพวกนายที่มีพรสวรรค์เหมือนกัน เราสายเลือดเดียวกันนะ ถ้าเราแกร่ง พวกนายก็แกร่งเหมือนกัน เราทีมเดียวกันนะ ก็ได้ งั้นเอางั้นแหละ ถ้ามีแผนอะไรผิดพลาด ฉันจะโทษนายนะ ได้เลย
เมื่อพระอาทิตย์กำลังจะขึ้น มาวีกับน้องๆก็เตรียมทุกอย่างตามแผน
พร้อมนะ ได้เลย
นั่นไงขึ้นมาแล้ว
3 2 1 เอาเลย
มาวีกับน้องชายของเขาโดนเบ็ดจับพระอาทิตย์
ว้า นี่มันอะไรกัน พวกมนุษย์อย่างพวกนายนี่นะ เปล่าหรอก เราก็แค่อยากจะคุยด้วย เฮ้ย ทำไมไม่ขอดีๆ มาเอาเบ็ดตกปลาจับฉันทำไม ไม่งั้นนายก็หนีไปสิ ก็ได้ก็ได้เร็วๆเข้าฉันจะไปแล้ว ไม่ เราไม่ต้องการให้นายรีบไปขนาดนั้น แต่ว่าฉันอยากจะไป ทำไมนายต้องรีบกลับไปเร็วขนาดนั้นด้วยล่ะ เปล่านี่ฉันแค่หายใจ <laughs> ฮ่าฮ่าฉันชอบทำงานให้เสร็จไวๆน่ะ นายจะไปหาเพื่อนเหรอ ไม่ ไปหาครอบครัวเหรอ ไม่ แล้วทำไมต้องอยากไปเร็วขนาดนั้น ฉันแค่อยากจะทำตัวชิวๆ เป็นลูกไฟยักษ์จะมาชิวได้ยังไง ฉันไม่ฟังนายหรอกปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ ก็ได้งั้นฟังนะลูกไฟเราอยากจะให้นายอยู่ที่นี่นานหน่อยเพื่อที่เราจะได้ทำหน้าที่ของเรา ก็บริหารเวลากันดีๆสิฉันมาที่นี่นานพอแล้วนะ พระอาทิตย์นายไม่มีเหตุผลที่ต้องรีบไปมนุษย์อย่างเราน่ะมีงานมากมาย เราต้องทำอาหารดูแลครอบครัว แถมยังต้องซักผ้าตากผ้าอีกเราใช้เวลาถึงสัปดาห์หนึ่งกว่าเสื้อผ้าจะแห้งบางทีนายก็รีบไปจนเราต้องนอนแบบท้องหิวนะ นายไม่มีอะไรให้ทำขนาดนั้นทำไมไม่มาใช้เวลากับเราล่ะ นายจะได้สร้างสายสัมพันธ์กับมนุษย์และก็สัตว์ด้วย งั้นเหรอ ฉันเท่เหรอ ใช่ เท่ร้อนแรงเลย เอาละเอาละก็ได้ ฉันจะมา4 ชั่วโมง44 ชั่วโมงเลยเหรอ ไม่4ต่างหากเล่าไม่เหรอ ก็บอกว่า4ไง4อะไร ชั่วโมงไง โอ้นายต้องการเวลาให้ตัวเอง4 ชั่วโมงเหรอ ไม่มีทางฉันต้องนอน10 ชั่วโมงงั้นก็ได้ ฉันจะให้นาย14 ชั่วโมงตกลงไหมเฮ้ย ก็ได้
คนที่ยืนดูอยู่ต่างดีใจ มาวีกับน้องชายปล่อยพระอาทิตย์ไป
นาย
นายคือความภาคภูมิใจของเรามาวี มาวีกับน้องๆจงเจริญ
นี่ ขอบคุณสำหรับเรื่องนี้นะ ขอโทษที่เราหยาบคายกับนายก่อนหน้านี้ ช่างมันเถอะนะก็เรื่องปกตินี่เรามีความสุขด้วยกันแค่นั้นก็พอแล้วล่ะ
เมาวีความภาคภูมิใจของแม่ของชาวเมารี อย่างที่กัวมาตัวพูดเอาไว้ ชาวเมารีขอบคุณเมาวีที่ปราบพระอาทิตย์ได้